สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Gwilliam เป็นหนังปี สองพันสิบห้า กับเรื่องราวของอาชญากรคนหนึ่ง ที่พ้นโทษออกมาจากคุก และต้องการสาวสวยสักคนมาบ๊วบกล้วยให้กับเขา แต่สิ่งที่ได้รับกลับกลายเป็นโดนปีศาจขืนใจบ๊วบกล้วยให้กับเขาแทน เปิดเรื่องมาที่ชายหัวโล้นที่กำลังยืนเยี่ยว ได้พูดกับเพื่อนร่วมชะตากรรมว่าคุณพ้นโทษวันนี้แล้วสินะ ถ้าอยากพบกับความผ่อนคลายแบบไร้ที่ติก็ลองไปที่บาร์ ที เจ ทาวเว่นดูสิ มันช่วยคุณได้ ชายที่ชื่อคอนก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับคำแนะนำของอีกฝ่าย เพราะตัวเองต้องทนเหงาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆแห่งนี้มันนานจนจำไม่ได้แล้วว่ากลิ่นตัวของผู้หญิงมันหอมหวานมากแค่ไหน แล้วภาพก็ตัดมาที่บาร์แห่งหนึ่ง คอนก็ได้นั่งโยกหัวให้กับจังหวะเมโลดี้ของเพลงที่เร่าร้อน ก่อนมองดูสาวสุดเซ็กซี่สองคนที่ตัวเองนั่งเล็งเอาไว้นานแล้ว ใช้สายตาลวนลามเรือนร่างของพวกเธอ ไม่ต่างอะไรกับคนโรคจิต แล้วก็ลูบไล้คอขวด พร้อมจินตนาการว่ากำลังลูบคลำกล้วยของตัวเองอยู่ คอนที่นั่งอ่อยพวกเธอมาได้สักพักก็ไม่มีท่าทีว่าหญิงสาวฝั่งตรงข้ามจะชายตามองเขากลับมาเลยสักนิด แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายหัวล้าน เดินเข้ามาเยี่ยวในห้องน้ำท่ามกลางความน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง ว่าทำไมไม่มีใครสนใจเขาเลย ซึ่งระหว่างที่กำลังขับถ่ายอยู่นั้น คอนก็บังเอิญเห็นข้อความบนผนัง เขียนเชื้อเชิญเอาไว้ว่า ถ้าอยากมีช่วงเวลาที่ดี ก็ลองออกไปหลังร้านดูสิ เขาก็ได้ทำตามคำแนะนำนั้น ปลีกตัวเองออกไปหลังร้าน หวังพบความสุขที่แท้จริงของชีวิต แล้วก็พบเข้ากับหญิงสาว สวมชุดรัดรูปคนหนึ่ง ยืนสูบบุหรี่ด้วยอารมณ์เปลี่ยวเหงา คอนก็เดินเข้าไปอย่างมั่นใจ หวังว่าหญิงสาวจะให้ความสนใจกับผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนี้เพียงคนเดียว แต่แล้วสาวน้อย กลับแสดงให้เห็นว่าเธอมีค่าพอที่ไม่ชายตามองผู้ชายเสียงเคลงเบื้องหน้า จึงได้เดินเชิดก้นออกไปแบบสวยๆ คอนสบถด่าด้วยความผิดหวัง ระบายโทสะด้วยการเตะถังขยะอย่างแรง ก่อนเดินกลับเข้าไปในบาร์หวังหาเหยื่อรายใหม่ทว่ายังไม่ทันเปิดประตู ก็มีเสียงดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับไปมองด้วยความสงสัย เดินเข้าไปดูใกล้ๆ เพื่อตรวจสอบถึงที่มาของเสียง แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีตัวประหลาดตะเกียกตะกายขึ้นมาจากกองขยะ ในขณะที่คอนวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นด้วยความตื่นกลัว ปีศาจที่มีนามว่า Gwilliam ก็ได้พุ่งเข้าไปหาคอนอย่างรวดเร็ว ปลดกางเกงของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ ด้วยความหิวกระหาย พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่า นี่คือสิ่งที่แกต้องการไม่ใช่เหรอ แล้วมันก็ประกบริมฝีปากลงบนท่อนกล้วยของเหยื่อ ขยับหัวเข้าออกเป็นจังหวะ จนทำให้ผู้ที่ถูกกระทำจากที่ขัดขืนในตอนแรก เริ่มสงบลง พร้อมใบหน้าผ่อนคลาย เคลิบเคลิ้มให้กับความนุ่มนวลอย่างที่ไม่เคยได้สัมผัสจากที่ไหน แล้วมันก็กระทำการย่ำยีผลไม้ชิ้นนั้นจนหนำใจน้ำว้าก็ได้ไหลเยิ้มออกมาจากกล้วยปีศาจร้ายก็ได้บ้วนใส่มือแล้วนำไปป้ายหน้าอีกฝ่ายราวกับเป็นการทำพันธสัญญาซาตานพร้อมกับพูดขึ้นว่าแม้แกจะลืมบาปที่ตัวเองเคยก่อไว้แต่แกจะไม่มีทางลืมฉันได้หรอกคำพูดที่ออกจากปากตัวประหลาดวนเวียนอยู่ในหัวของคอนซ้ำไปซ้ำมาไม่ต่างอะไรกับการสะกดจิตก่อนที่มันจะจากไปก็ได้ทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อในขณะที่คอนยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วภาพก็ตัดมาที่ชายหัวล้านยืนเปิดฝักบัวสาดหัวตัวเองก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิดบาปที่โดนปีศาจขืนใจทำเรื่องน่าอายด้วยการบ๊วบกล้วยก่อนทิ้งตัวลงบนที่นอนคิดทบทวนซ้ำไปซ้ำมาถึงเจ้า Gwilliam ตนนั้นท้ายที่สุดคอนก็ข่มใจตัวเองไม่ไหวทนความคิดถึงที่มีให้ Gwilliam ไม่ได้เขาก็ได้ตัดสินใจโทรหาตามเบอร์ที่ปีศาจตัวน้อยทิ้งเอาไว้ด้วยอาการเขินอายชั่วอึดใจปลายสายก็รับโทรศัพท์ก่อนพูดขึ้นว่าสวัสดีแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Gwilliam หนังก็ได้สื่อให้เห็นนะครับว่าในเรื่องของกามอารมณ์ไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกับคอนอาชญากรที่เพิ่งพ้นโทษออกมานั่นแหละครับแน่นอนว่าตั้งแต่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเขาไม่มีโอกาสได้สัมผัสเรือนร่างของผู้หญิงเป็นเวลานานเมื่อพ้นโทษออกมาจึงทำให้มีความต้องการทางเพศสูงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับเพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนมีอารมณ์เปลี่ยวเหงาด้วยกันทั้งนั้นซึ่งคอนก็ไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายอะไรที่สังคมยอมรับไม่ได้อย่างเช่นการกระทำชำเราหรือทำร้ายผู้หญิงเพื่อสนองความใคร่ของตัวเองกลับเข้าหาหญิงสาวเหล่านั้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาแบบตรงๆและพออีกฝ่ายไม่เล่นด้วยคอนก็ไม่มีท่าทีว่าจะลงไม้ลงมืออะไรกลับหันไประบายอารมณ์ใส่สิ่งของแทนและแน่นอนครับว่ามันก็จบณตรงนั้นคดีฆ่าข่มขืนก็จะไม่เกิดขึ้น Gwilliam ก็เหมือนเป็นตัวแทนความใคร่ของมนุษย์นั่นแหละครับอาจตีความได้ว่ามันคือตัวแทนของอุ้งมืออุปกรณ์เซ็กทอยและเครื่องมือบำเรอความใคร่ต่างๆที่หากเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ควรใช้สิ่งของเหล่านี้สนองตัณหาราคะของตัวเองดีกว่าไปขืนใจใครให้มาทำในสิ่งที่เราต้องการโดยที่เขาไม่ยินยอมครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนจาก สิบ คะแนนครับ หากเพื่อนๆที่มีหนังโหดในใจเรื่องไหนที่คิดว่าพิสดารแปลกประหลาดอยากให้ผมหยิบมาสปอยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับและหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังโหดในคลิปต่อไปครับ